รอตอน
สวัสดีครับผมช่องเด็กชายนรัตพลก็แม่งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นไมน์คราฟกับปลาไหลก้างนะครับ
ก่อน
ก็ตอนนี้ผมก็
ผมเล่นในชีวิตรอดมา
ไฟล์มันค้างนะครับ มันถึง
ใช่ ไปเบียร์มาโลกแล้วก็
ต้องทำไมนะครับ
มันซ่อม
โอ้โห ผมก็เล่นไปนิดหน่อยแล้วนะครับบ้านไม่ได้สร้าง
มันซ่อม อัน
เลยนะครับ
ก็เลยโดก็เลยออกจากไม้ครับไปก่อนนะครับผมก็ต้องรอเด็กชายตกต่อไป
นะ ต้องรอเด็กชายนรัตพลผมจะ
ไปง่ายครับ
ก็ตอนนี้ผมเข้าไปแล้วนะครับปลาไหลก้างก็รอผมอยู่นะครับ นี่ปลาไหลก้างก็เข้ากับผม
ผมมากระซิบเลยไม่รอ
นี่นะครับผู้ชม
มาช่วยจะมีอาหารเปล่าอ่ะ
นี่นะครับ
มีอาหารเปล่าขอตันได้
ไม่มีมีแต่แกะ3ตัวไม่มีแต่เนื้อแกะสับโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีแกะอีก1ตัว
ก็ไปขุด ได้เตียงเดียวเองอ่ะ
โอ้ยได้เตียงเดียวเองอะเสีย
ก็
ดา
ให้ไอ้
ย
ก็เราเซฟไปก่อนนะครับทุกคน เราก็นอนแล้วก็เราเซฟ
เราต้องรีบวิ่งแล้ว โอ้นู่นไง กาดอีก2อัน ก็คือว่านู่น แกะอยู่นู่นครับ
เราก็ตั้งบ้านแบบ safety ไปก่อนนะ
ไม่เป็นไรผู้ชม
เฮ้ย skeleton มาแล้ว รีบเข้าบ้านเร็ว
มาแล้วเหรอ
เก็บตกก้านมาด้วย
ไฟเราก็ไม่มี ฮะ
ตกก้านมาด้วย
เนี่ยของผมก็มีไม่เป็นไร
นายปะ
โอ้ยแกก็มาเยอะนะ
เด็กแย่ด้านบน นาย
ต้องไปฆ่าแกก่อน
พอมี การบ้างไหมอ่ะ
ตาเนาะ
เดี๋ยวนายไปขุดหินก็ได้
ไม่มี
นายไปขุดหินก่อน
รีบแล้วรีบแล้วรีบแล้ว
นายเข้าบ้านมาก่อนสิเดี๋ยวเราครับเตียงให้
มาแล้ว
เอาขนแกะมาครับ
ผมทำเองผมทำเป็นนะมันก็มี อันนี้ผมมีขนแกะอยู่ประมาณ ผมมีขนแกะอยู่ประมาณ4อันใช่ไหม
กลับไม่ปิด
มันมี4อันใช่ไหม
ใช่
4อันสีขาว4อันแล้วก็สีดำ1อันแล้วก็มันจะมีสีขาวกับสีดำ1อัน เดี๋ยวต้องไปนู่นโอ้โหเตียง สงสัยระวัง creeper เบิ้มนะครับ ก็ save เรียบร้อย save นอนใหม่นอนใหม่
เอานอนไม่เอานอนใหม่ครับนอนใหม่
ยังไม่ save อะไรเลยเรา โอเคแล้วก็ตื่น
โอเคเรียบแล้ว
เอา เซฟแล้วนะครับผู้ชม
แล้วก็นายไปหาทานเลย
ผ่าน
ทาน
เวลาผมตายของมันจะหาย เราต้องเก็บของสำคัญนะ เราไม่รู้จะทำยังไงตอนนี้ มันเจ็บใจจริงๆโอ้โห
เดี๋ยวตัดคลิปไปก่อนครับ
นู่นไง